วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง PET scan PET scan แปลว่า ย่อมาจาก Positron Emission Tomography Scan นะครับ เป็นเทคโนโลยีการตรวจโรคทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ นะครับ โดยใช้ภาพวินิจฉัยการทำงานของอวัยวะเนื้อเยื่อภายในร่างกาย นะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรค ได้ผล ได้หลากหลาย นะครับ ส่วนมากทำควบคู่กับการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า CT scan หรือว่าการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า MRI อะไรพวกนั้นควบคู่กันไปเพื่อช่วยในการวินิจฉัย นะครับ ที่วินิจฉัย ตำแหน่งเนื้องอกหรือว่าอะไรก็ตาม แล้วก็ดูการทำงานของมันด้วย นะครับ PET scan สามารถแสดงภาพความผิดปกติที่เกิดในเซลล์ของผู้ป่วย โดยจับการทำงานของอวัยวะและเนื้อเยื่อที่เปลี่ยนแปลงในระดับชีวเคมีได้ ตั้งแต่ระดับต้น ก่อนการตรวจพบ โดยภาพวินิจฉัย วิธีอื่น เช่น CT scan หรือว่า MRI เลยนั้นมันไวกว่า และการตรวจวินิจฉัยนั้น การตรวจวินิจฉัยโรคหรือความผิดปกติบางอย่าง อาจตรวจไม่พบด้วยวิธี MRI หรือ CT scan นะครับ มันไวกว่า CT scan หรือ MRI นะครับ PET scan อาศัยหลักการทำงานของรังสี โดยผู้ตรวจได้รับสารกัมมันตภาพรังสีนะครับ หรือว่า Radio Tracer โดยฉีดเป็นหลอดเข้าในหลอดเลือดดำหรือผ่านการกลืนหรือว่าสูดดมเข้าไป ขึ้นกับประเภทของสารกัมมันตภาพรังสีนะครับที่ใช้ ทำให้เครื่องสแกนสามารถตรวจจับกัมมันตภาพรังสีได้ที่อวัยวะหรือเนื้อเยื่อที่ต้องการตรวจ ผ่านภาพ 2 หรือ 3 มิติ นะครับ ช่วยในการวินิจฉัยโรคได้แม่นยำมากขึ้น ดูตำแหน่งที่ผิดปกติได้ มากขึ้นนะครับ นอกจากการทำ CT scan หรือ MRI แล้วนะครับ ทีนี้ PET scan ใช้ในการตรวจอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ใช้ตรวจโรคมะเร็ง ช่วยดูตำแหน่งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง และใช้ประโยชน์ ใช้ประเมินการตอบสนองต่อการรักษา และการกลับมาเป็นซ้ำของโรค นะครับ โดยมักจะทำควบคู่กับ CT scan หรือ MRI และพวกนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และ ความแม่นยำของการรักษา การตรวจด้วย นะครับ ทีนี้โรคหัวใจใช้ในโรคหัวใจด้วย ใช้วินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจ ความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจ หัวใจขาดเลือดอะไรพวกนี้ดูกล้ามเนื้อหัวใจเป็นยังไง รวมถึงช่วยประเมินว่าจะรักษาวิธีไหนดีนะครับ ช่วยประเมินด้วยว่าจะต้องรักษาวิธีไหนได้บ้าง เช่นทำบอลลูนหรือใส่ตาข่าย หรือผ่าตัดบายพาสหัวใจนะครับมาดูตำแหน่งของหัวใจที่ผิดปกติมากน้อยต่างกันหน้าที่ต่างกันล้วนโดนทำลายมากน้อยแค่ไหนก็จะช่วยประเมินการวินิจฉัยและการรักษาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ในโรคสมองและระบบประสาทช่วยตรวจจับตำแหน่งเนื้องอกหรือเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ปริมาณการไหลเวียนของเลือดการทำงานของเซลล์และเนื้อเยื่อของสมองอะไรพวกนี้ ใช้วินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ก็ได้โรคซึมเศร้าลมชักพาร์กินสันนะครับหรือหลังการบาดเจ็บที่ศีรษะใช้ประเมินว่าหน้าที่ของสมองเป็นยังไงบ้าง โดยใช้ CT scan หรือ MRI ประกอบด้วยในการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ยังช่วยวางแผน ทีนี้การช่วยการวางแผนการรักษาหรือปรับเปลี่ยนแผนการรักษาได้นะครับทำให้ช่วยประเมินวางแผนแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการรักษาได้นะครับทีนี้ผลแทรกซ้อนของการทำ PET scan ไม่ค่อยมีแทบไม่มี เพราะสารเภสัชรังสีมันขับออกเร็วภายใน 1 ชั่วโมง และเสื่อมสลายได้เร็วนะครับ บางรายอาจจะแพ้บวมเฉพาะที่ที่ฉีดสารกัมมันตภาพรังสีนะครับ แต่ว่าหลังจากทำ PET scan ผู้ป่วยควรจะอยู่ห่างจากหญิงตั้งครรภ์หรือคนที่ให้นมบุตร หรือว่าทารกหรือเด็ก หลังทำประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อลดการแพร่ของกัมมันตภาพรังสีจากตัวผู้ป่วยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ